こんにちはครับพบกับพี่โนบิตะคุงนะครับจาก YouTube Channel Isuzu by Nobita เนาะวันนี้วันที่เราพบเจอกันนะครับ ก็มาตรงกับวันอังคารที่ 11 มกราคม พศ 2565 แล้ววันนี้พี่โนบิตะก็ยังอยู่ที่โชว์รูม Isuzu ทางปากภาคอีสานนะครับ วารินชำราบเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรถนะครับ มาดูรถกันนะว่าพี่โนบิตะจะถ่ายให้ดูเนี่ยมันเป็นรุ่นไหนนะครับ แล้วก็สีอะไรนะครับ แล้วก็มีอะไรน่าสนใจกันบ้างไปดูกันครับ เชิญครับ ก็จะเป็นเจ้าคันนี้แหละครับ ที่พี่โนบิตะคุงจะถ่ายให้ FC ได้ดูกันนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Isuzu Mu X 2022 นะครับ รุ่น 3.0 Ultimate นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อเนาะราคานะครับอยู่ที่ 1,499,000 บาทนะครับ ก็ตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็สีแดงเนี่ยนานๆทีก็บอกตรงว่าเราจะเห็น ครั้งหนึ่งนะครับ สีเงินไอเบิร์กก็คนดูก็เกือบจะ100แล้วแหละ สีนี้ก็อยากให้ถึง100เหมือนกับคันนั้นด้วยนะครับ สีไหนหายากก็มาดูยอด ดูให้เยอะๆหน่อยนะครับ ดูให้มันทะเยอทะยานหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นรูปเร็วนะครับราวหลังคาแบบ built-in นะครับ ติดตั้งมาให้จากโรงงานแล้วนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นกระจกบังลมหน้านะครับ กระจกบังลมหน้าก็จะเป็นแบบ IR cut นะครับกรองรังสี UVA UVB ลดอุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะครับ ก็แนะนำให้เราติดฟิล์มเพิ่มด้วยนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพในการ ดูดซับความร้อนนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องหน้านะครับแบบ 3D Imaging Stereo Camera นะครับทำงานสัมพันธ์กับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ชั้นสูงนะครับ ADAS นะครับ แล้วก็ระบบที่เพิ่มมาใหม่ก็คือระบบ Turn Assist with AEB นะครับ ในตัว Ultimate เนาะ แล้วก็ ต่อมานะครับก็จะเป็นใบปัดน้ำฝนแบบ Built-in นะครับแบบ Built-in ที่ฉีดน้ำล้างกระจก บนก้านปัดแบบ Blade Type นะครับสะอาดหมดจดเงียบยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับ มาพร้อมกับระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ แล้วก็ระบบปรับจังหวะนะครับ ปรับตั้งเวลาของ ตัวก้านปัดได้นะครับ ยกขึ้นก็ไปปรับตั้งค่าที่สวิตช์ปัดน้ำฝนที่พวงมาลัยได้นะครับ ไม่สามารถยกขึ้นได้ตามอำเภอใจนะ เดี๋ยวมันหักนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเส้นสายบริเวณฝากระโปรงหน้านะครับดีไซน์หนักแน่นที่มีการยกสันให้สูงขึ้นช่วยในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์นะครับแอโรไดนามิกทำให้รถไม่สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงรับกับโป่งซุ้มล้อด้านข้างอย่างลงตัวนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นชุดไฟหน้าแบบ Isuzu Bi-Beam LED Projector นะครับปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ ตามน้ำหนักที่เรานั่งนะครับภายในห้องโดยสารเลยนะครับเป็นไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันนะครับมาพร้อมกับ ระบบไฟหน้าแบบ Follow Me Home ระบบ Auto Light Off ก็มีมาให้นะครับพร้อมกับไฟ Super Daylight แบบ Built-in เพิ่มความหรูหรานะครับ เฉียงแบบนี้เลยเพิ่มความเท่ด้วยนะครับเนี่ย เขาก็จะมีตัวหนังสือกำกับบอกว่าเป็น ไฟหน้า Isuzu Vision by LED นะเห็นไหมครับ Isuzu LED Lighting นะครับ ไฟเลี้ยวก็จะเป็นหลอดสีเหลืองอำพันนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ช่วยในการจอดรถนะครับ Parking Aid System นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED นะครับก็ไม่ควรจะเปิดสุ่ม4สุ่ม5นะครับเดี๋ยวโดนตำรวจจับนะเสียค่าปรับด้วย กระจังหน้านะครับก็จะเป็นแบบ double <laughs> ไม่ใช่ก็จะเป็นแบบ World Cross 4 นะ ไม่ได้รีวิว MU-X นานลงเลย <laughs> นะครับเป็นแบบ World Cross 4 สี Tungsten Silver นะครับเนี่ยตัดด้วยสีโครเมียมเพิ่มความหรูหราเพิ่มความเท่พร้อมกับโลโก้ Isuzu สีโครเมียมเพิ่มความหรูหรานะครับ บนพื้นสีดำแบบนี้เลยนะครับเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด 3,000 ซีซีนะครับให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้าที่ 1,600 ถึง 2,600 รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตรนะครับที่ 3,600 รอบต่อนาทีมาพร้อมกับเทอร์โบแปรผันแบบ VGS Turbo นะครับเป็นเทอร์โบไฟฟ้านะ Electronic VGS Turbo นั่นแหละนะครับแล้วก็มาพร้อมกับกล่อง ECM ประมวลผลแบบ Multi-Core รวดเร็วฉับไวนะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบฉีดจ่ายน้ำมันแรงดันสูงถึง 250 เมกะปาสคาลนะครับ แล้วก็สลักลูกสูบเคลือบสารพิเศษ Diamond Light Carbon นะครับเพิ่มความแข็งแกร่งทนทานที่สุดแห่งความทนทานด้วย เสื้อสูบแบบ Melt in Liner นะครับชุบแข็งเหนียวนำด้วยคลื่นความถี่สูงที่สุดแห่งความทนทานอันเป็นเอกลักษณ์ของรถ Isuzu ที่ผู้ใช้รถชาวไทยและทั่วโลกต่างยอมรับในความทนทานสูงสุดนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของระบบกันสะเทือนหน้านะครับระบบกันสะเทือนหน้าก็จะเป็นแบบอิสระปีกนก2ชั้น แบบ double wishbone นะครับ แล้วก็มีการออกแบบจุดยึดบังคับทิศทางของพวงมาลัยใหม่นะครับ รวมไปถึงการออกแบบจุดยึดปีกนกให้สูงขึ้นนะครับ เพิ่มความมั่นใจในการบังคับทิศทางรถควบคุมรถได้ง่ายทุกสถานการณ์นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ใหม่แบบ semi midship นะครับ กระจายน้ำหนักได้สมดุล เป็นแบบเยื้องหลังเพลาหน้านะครับ โดยเครื่องยนต์นั้นจะส่งกำลังไปยังล้อแต่ละล้อและเฟืองท้าย ให้ทำงานสัมพันธ์กันเพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลนะครับแล้วก็รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดนะครับ ให้มาที่ 5.6 เมตรนั่นเองนะครับผม ทำให้เราควบคุมรถได้ง่าย พร้อมกับเพิ่ม cross member นะครับ ที่ช่วยลดอาการโยนตัวของตัวรถนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเชสซีนะครับ ขึ้นรูปด้วยเหล็กกล้าทนทานพิเศษนะครับ reinforce ทนทานกว่าเหล็กธรรมดา ลดอาการบิดตัวด้วย cross section นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับยางนะครับ เบอร์ยางน้องเขาก็จะมาพร้อมกับยาง 255 นะครับ ใช่ไหมอ๋อ265 นะครับ 265 50 R20 นะครับ เป็นล้ออลลอย Dynamic Design ปัดเงาสี two-tone ขนาด 20 นิ้วนะครับ เพิ่มความหรูหราเพิ่มความเท่นะครับ เหมือนกับว่ารถกำลังเคลื่อนไหวเลยนะ แล้วก็ระบบเบรกนะครับ ก็จะมาพร้อมกับดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ เบรกหยุดได้ทันใจนะครับ ประสานการทำงานของ ABS EBD และ BA นะครับ ต่อมานะครับบันไดข้างก็จะเป็นแบบชิ้นเดียวนะครับ สี Tungsten Silver ตัดด้วยสีดำเพิ่มความเท่นะครับ ออกแบบให้ขึ้นรถลงรถได้ง่าย ป้องกันการลื่นไถลนั่นเองครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถนะครับ ปรับองศามุมมองก็พับเก็บด้วยระบบไฟฟ้านะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยว LED ในตัวนะครับ เห็นชัดทั้งมุมกว้างและเวลาขับขี่เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวัสดุมือเปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเนี่ยออกแบบให้จับกระชับมือเปิดปิดประตูได้ง่ายเบาแรงนะครับ พร้อมกับมีเส้นสายโครเมียมด้านข้างประตูนะครับ เพิ่มความเท่เพิ่มความหรูหรานะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ B-pillar นะครับ เสาข้างประตูตกแต่งด้วย Blackout Film นะครับ ระบบกันสะเทือนหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบ Firing Suspension เลื่องชื่อนะครับ ที่ได้รับการพัฒนาและก็มีชื่อเสียงในด้านความทนทานมาอย่างต่อเนื่องนะครับ พร้อมกับมีการเพิ่มเหล็กกันโคลงนะครับ ให้ยาวขึ้นนะครับทำให้เราทนทานนะครับ แข็งแกร่งนะครับ เป็นช่วงล่างหลังแบบ coil spring นั่นแหละนะครับ กระจายน้ำหนักได้ดีนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ล้อแม็กขนาด 20 นิ้วเหมือนกันกับล้อด้านหน้าเลยนะเท่เหมือนกันไม่น้อยหน้านะ ยางอะไหล่ก็ให้มา เดี๋ยวนะไปดูกันนะ ยางอะไหล่ก็ให้มา 18 นิ้วนะครับเนี่ย แล้วก็มาพร้อมกับ built-in สปอยเลอร์หลังนะครับ เพิ่มความ เท่ลงตัวนะครับลู่ลมแล้วก็รับกับไฟเบรกดวงที่ 3 แบบหลอด LED ให้ความสว่างชัดเจนนั่นเองนะครับ แล้วก็เสริมด้วยเสาอากาศแบบ shark fin นะครับครีบปลาฉลามก็เป็นเสาอากาศแบบ Dual Function นะครับรับสัญญาณวิทยุสัญญาณ GPS ได้พร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ออกแบบให้ลู่ลมนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นใบปัดน้ำฝนนะครับเนี่ยยกขึ้นเพื่อเช็ดล้างทำความสะอาดกระจกได้นะครับรูฉีดน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับชุดไฟท้ายก็จะเป็นแบบ Winglet Signature นะครับแบบ T-Drive LED นะครับเนี่ยเส้น LED 3 เส้นนะครับเพิ่มความ หรูหราเพิ่มความเท่นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวสีเหลืองอำพรางอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ขนาบข้างด้วยกรอบ สีโครเมียมนะครับพร้อมสัญลักษณ์ MU-X เพิ่มความหรูหรานะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟหรี่ตรงนี้นะครับ ถ้าเวลาเปิดไฟแล้วก็จะสวยงามเลย นะ ต่อมาก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์ Rear Cross Traffic Alert นะครับช่วยในการ แจ้งเตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลังออกจากที่จอดรถนะครับพร้อมสัญลักษณ์ MU-X นะครับ สีโครเมียมเพิ่มความหรูหราพร้อมกับโลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่นะครับเพิ่มความเท่สะดุดตานะครับแล้วก็มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับพร้อมกับเส้นกะระยะแบบ Dynamic Lane Guide นะครับเนี่ยทำให้เราตรวจสอบสภาวะเพื่อความปลอดภัยขณะถอยจอดได้นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บของนะครับแบบมีฝาปิด พวกผู้หญิงมักเอารองเท้ามาใส่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตะขอเกี่ยวนะครับเวลานำ สัมภาระด้านท้ายมานะครับเช่นจักรยานครับก็ เราสามารถจับยึดจักรยานได้นะครับ มาพร้อมกับช่อง DC 12 โวลต์นะครับกระแสไฟที่รองรับนะครับ120 วัตต์นะครับใช้เสียบต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าเสริมเมื่อเวลาเราไปท่องเที่ยวแคมปิ้งนะครับหรือทำกิจกรรมภายนอกบ้านนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟส่องสัมภาระด้านท้ายนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บชุดเครื่องมือแม่แรงนะครับ เวลาใช้ซ่อมรถกรณีฉุกเฉินนะครับ เบาะนั่งด้านหลังนะครับก็สามารถ ปรับพับได้เรียบสนิทนะครับ เนี่ย แล้วก็มาพร้อมกับที่วาง ขวดน้ำแล้วก็ที่วางของเล็กๆตรงนี้นะครับแล้วก็เข็มขัดนิรภัยที่นั่งตอนหลังก็ออกแบบให้ใช้งานง่ายนะครับ ปลอดภัยทุกที่นั่งตัวประตูไฟฟ้าก็สามารถเปิดได้จากกุญแจรีโมทแล้วก็ ปุ่มที่นี่เลยนะครับ แล้วก็เปิดอยู่ตรงพวงมาลัยนะครับ ฝั่งขวานะครับ ตรงบริเวณกล่องเก็บของขนาดเล็กแบบมีฝาปิดนะ เดี๋ยวพาไปดูอีกทีหนึ่ง ปิดง่ายครับ ต่อไปจะพาไปดูห้องโดยสารกันนะครับ ภายในห้องโดยสารก็ตกแต่งด้วยวัสดุ สี Champagne Gold นะครับ ตัดด้วยสีดำเงา Piano Black เพิ่มความหรูหรา พร้อมกับมีมือเปิดประตูสีโครเมียมนะครับ เนี่ย แล้วก็มาพร้อมกับวัสดุบุนุ่ม soft touch ที่บริเวณแผงข้างประตูนะครับ สี Satin Brown เพิ่มความหรูหรา แล้วก็สามารถเป็นที่เท้าแขนตรงนี้ได้นะครับทำให้ข้อศอกไม่ด้าน เดินด้วยตะเข็บ สีเทานะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Ambient Light นะครับ เพิ่ม บรรยากาศภายในห้องโดยสารด้วยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ กรอบสวิตช์กระจกหน้าต่างไฟฟ้าสีดำเงานะครับ เพิ่มความหรูหรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการล็อกประตูป้องกันเด็กนะครับ ถ้าเวลาเรา ล็อกนะครับ ตำแหน่งชิ้นล็อกก็จะ เด้งลงมานะครับ แต่ถ้าเรา ดันขึ้นก็จะเป็นการปลดล็อกนะครับ ชิ้นล็อกนี้นะครับ ก็สามารถป้องกันไม่ให้เด็กเปิดประตูรถเล่นโดยไม่ตั้งใจนะครับ ถ้าเราปลดล็อกนะครับ ก็จะเด้งกลับขึ้นไปนะครับ ที่วางขวดน้ำบริเวณแผงประตูก็ มาพร้อมกับที่วางขวดน้ำขนาดใหญ่ 1.5 ลิตร หยิบจับสะดวกใช้งานง่ายนะ แล้วก็มาพร้อมกับลำโพงถึง 8 ตัวนะ รวม tweeter ตรงนี้นะครับลำโพงเสียงแหลม ให้มิติเสียงที่เต็มอิ่มมากขึ้น แล้วก็เป็น scuff plate สำหรับการริ้วรอย พร้อมกับมีพรมรองพื้นมาให้ นะครับ เบาะนั่งตอนกลางนะครับ ก็สามารถปรับพับได้แบบ 60-40 นะครับ เป็นแบบ one touch เลยนี่ตัวพับเบาะตรงนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ISOFIX จุดยึดที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กนะครับ เพิ่มความปลอดภัยแก่ตัวเด็ก นะ แล้วก็ตัวเบาะยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax นะครับ ลดการสะสมความร้อนได้ดีกว่าเบาะทั่วไปนะครับ บริเวณหัวหมอนนะครับ ก็สามารถปรับสูงต่ำได้ตามความเหมาะสมนะครับ มือจับนะครับ Assist Grip ก็ให้มา8ตำแหน่งสำหรับมือจับช่วยในการขึ้นรถด้านหลัง ก็ออกแบบให้มีขนาดที่ใหญ่ แล้วก็จับกระชับมือนะขึ้นรถลงรถได้ง่าย ตรงนี้ก็จะเป็น ที่พักแขนนะครับทำให้ข้อศอกไม่ด้านนะครับ นอกจากนี้แล้วยังมาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำแบบนี้เลยนะครับ2จุด หยิบจับใช้งานง่ายนะครับ เลื่อนเก็บแบบนี้ครับ แล้วบริเวณเบาะคู่หน้านะครับ ก็มาพร้อมกับกระเป๋าโดราเอมอน แล้วก็กระเป๋าโดรามี่นะครับ อย่างละข้าง ตรงนี้นะครับ ใช้เก็บเอกสารสำคัญต่างๆนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับช่อง AC 220 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะ สำหรับใช้เสียบต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าทำเป็นออฟฟิศส่วนตัว หรือจะนำไปต่อเครื่องใช้ไฟฟ้า เวลาเราไป ทำกิจกรรมนอกบ้านก็ได้นะครับ กระแสไฟที่เขาจ่ายได้อยู่ที่ 150 วัตต์ แล้วก็มาพร้อมกับ ช่อง USB Charger 2 จุดนะครับ เนี่ยไม่ต้องเกี่ยงกันชาร์จแล้วนะครับ ก็เวลาเดินทางไปกันหลายๆคนนะครับ ตอบโจทย์ สังคมยุคใหม่แน่นอนนะครับ ช่องแอร์นะครับ ช่องแอร์ด้านหลังก็มีมาให้ถึง 2 ตอนเลยนะครับ ให้ ลมเย็นเนี่ย ทั่วถึงนะครับ แล้วก็เย็นจัด นะครับ ไม่ต้องกลัวร้อนอีกต่อไป แล้วก็มาพร้อมกับมือจับตรงนี้นะครับ พร้อมกับมีตะขอเกี่ยวสำหรับแขวนผ้าได้นะครับ หน้าหนาวควรจะมีเสื้อแขนยาวติดรถแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ อ่านหนังสือ 2 ตำแหน่งนะครับ เนี่ยออกแบบให้ใช้งานง่าย พร้อมกับสวิตช์ปรับความเร็วพัดลมแอร์นะครับ ปรับเย็นจัดเย็นน้อยก็แล้วแต่นะตรงนี้ก็ เปิดเป็นตำแหน่งประตูนะครับ ถ้าประตูบานไหนเปิดไฟก็จะติดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมของสวิตช์กระจกหน้าต่างไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอัตโนมัติ พร้อมกับระบบป้องกันกระจกไฟฟ้าหนีบนะ Window Jam Protection แล้วก็มาพร้อมกับ Central Lock พร้อมระบบล็อกประตูรถอัตโนมัติเมื่อรถวิ่งที่ความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะปลดล็อกประตูทุกบานเมื่อดับเครื่องยนต์และเปิดประตูรถ พร้อมกับระบบ Crash Unlock นะครับ ปลดล็อกประตูทุกบานเมื่อ Airbag ทำงาน พร้อมกับ One Motion Unlock ระบบปลดล็อกประตู แบบจังหวะเดียวเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่ นะตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ล็อกกระจกฝั่งผู้โดยสาร ป้องกันไม่ให้เด็กเล่นนะครับ ป้องกันเด็กเปิดกระจกไฟฟ้าเล่นโดยไม่ตั้งใจ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปรับพับกระจกนะครับ ตรงนี้นะก็จะเป็นสวิตช์ปรับองศามุมมองของกระจกมองข้าง L ก็เป็นข้างซ้าย R ก็เป็นข้างขวานะครับ แล้วก็บริเวณแผงข้างประตูด้านหน้าทั้ง 2 จุดก็มาพร้อมกับที่วางขวดน้ำอีก นะครับ เป็นที่วางขวดน้ำขนาดใหญ่ 1.5 ลิตรทำให้ใส่ได้สบายแล้วก็หยิบจับใช้งานง่าย พร้อมกับมีช่องสอดเอกสารตรงนี้ ลำโพงคู่หน้าขนาดใหญ่พิเศษ Full Size 6x9 นิ้ว ให้มิติเสียงที่สมจริงในทุกรายละเอียดเต็มอิ่มตลอดการเดินทางแน่นอนครับ เบาะนั่งนะครับ เบาะนั่งคู่หน้าก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax นะครับ ลดการสะสมความร้อนได้ดีกว่าเบาะทั่วไปนะครับ แล้วก็โอบกระชับ นั่งสบายง่ายไม่อึดอัดนะครับ มาพร้อมกับระบบปรับไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่นะครับ 8 ทิศทางนะครับ แล้วก็ ฝั่งผู้โดยสารอีก 4 ทิศทางนะครับ ปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ ปรับเอนขึ้นเอนลงได้นะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับ ตามความเหมาะสมของเราเลยว่า จะเอาเท่าไหร่นะครับ ความสูงนะครับ แต่เราต้องปรับตามความเหมาะสมนะครับ ตามสรีระที่เราต้องการนะครับ เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าก็มาพร้อมกับเข็มขัดนิรภัยแบบดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัตินะครับ ปรับสูงต่ำได้ 4 ระดับนะครับ ตัวปรับอยู่ตรงนี้ ที่หน้าช่องแอร์ก็มาพร้อมกับที่วางขวดน้ำนะครับ ให้ลมแอร์เป่าทำความเย็นนะครับทำให้เครื่องดื่มหรือช็อกโกแลตเย็นก็ได้นะครับ น้ำก็จะเย็นด้วยถ้าเรา นำน้ำมาวางตรงนี้นะครับ เวลาเราเดินทางไปไกลๆนะครับ ลมแอร์ก็จะทำให้น้ำเราเย็นตลอดการเดินทางแน่นอนนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสวิตช์ เปิดปิด ระบบทำความเย็นด้านหลัง พร้อมกับสวิตช์เปิดปิดประตูท้ายนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บเหรียญนะครับ ใช้เก็บเงินเก็บ กุญแจได้ ล่างสุดก็จะเป็น สวิตช์เปิดฝากระโปรงหน้านะครับ ล่างสุดก็จะเป็น แป้นเบรกกับคันเร่งเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นเกียร์อัตโนมัติ บริเวณนี้ก็มาพร้อมกับวัสดุบุนุ่ม soft touch นะครับ ตกแต่งด้วยตะเข็บสีเทานี้นะครับ เพิ่มความหรูหรานะครับ มาตรวัดก็จะเป็นมาตรวัดแบบ Super Vision นะครับ พร้อมกับมีหน้าจอ MID จอแสดงผลการขับขี่ขนาดใหญ่ 4.2 นิ้วนะครับ จอสี TFT อ่านค่าง่ายชัดเจนนะครับบ่งบอกอุณหภูมิหม้อน้ำ ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง trip A trip B นะครับ ตำแหน่งเกียร์ออโต้ ก็จะเป็นไฟเตือนต่างๆครับตรงนี้ ตัวนี้ก็เป็นหน้าปัดวัด รอบ ตัวนี้หน้าปัดวัดความเร็วนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เดินด้วยตะเข็บสีเทานะครับ ออกแบบให้จับกระชับนะครับ เนี่ย มาพร้อมกับระบบ Sequential Paddle Shift นะครับ ระบบเปลี่ยนเกียร์บนพวงมาลัยนะครับทำงานสัมพันธ์กับระบบขับขี่นะครับ Revtronic นะครับ ลบเป็นการลดเกียร์นะครับ บวกก็เป็นการเพิ่มเกียร์นะครับ เปลี่ยนเกียร์ได้ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ พวงมาลัยก็มาพร้อมกับสวิตช์ multifunction ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบริเวณพวงมาลัยนะครับ บวกเพิ่มเสียง ลบลดเสียงนะครับ เลือกโหมด AM FM นะครับ รับสาย คำสั่งเสียงแล้วก็ปฏิเสธสายนะครับ โดยทำงานควบคู่กับระบบ hands-free ผ่านบลูทูธนะครับ เมื่อเวลามีคนโทรเข้านะครับ เราก็ สามารถรับสายโทรศัพท์ แล้วก็วางสายโทรศัพท์ได้จากตรงนี้ โดยหน้าจอจะแสดงชื่อนะครับ แล้วก็เบอร์โทรมาให้ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ระบบ Full Speed Range Adaptive Cruise Control นะครับ Full Speed Range Adaptive Cruise Control ก็คือว่า เราก็สามารถ ใช้งานง่ายๆนะครับ เวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ สมมุติว่าพี่โนบิตะจะไปจังหวัดชลบุรี พี่โนบิตะจะเซตความเร็วไว้ที่ 80 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น เปิดการทำงานของมันนะครับ เนี่ย แล้วก็ล็อกค่าความเร็วที่เราต้องการเลยนะครับ มาพร้อมกับระบบตั้งค่าขีดจำกัดความเร็วรถได้ด้วยตนเองนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ ฟังก์ชัน Stop and Go นะครับ ระบบหยุดรถและออกตัว ตามรถคันหน้าโดยอัตโนมัตินะครับ รถข้างหน้าหยุดเราหยุด รถข้างหน้าเราไปเราไปนะครับ เพราะว่าถ้า เราใช้งานไม่เป็นเนี่ย มีความเสี่ยงนะครับที่จะเกิดอุบัติเหตุ เราต้องศึกษาคู่มือการใช้งานให้ละเอียด ก่อนนะครับ ถ้าเราต้องการยกเลิกระบบ Cruise Control นะครับ สามารถทำได้ 2 วิธีก็คือกดปุ่ม Cancel ตรงนี้นะครับ กับ แตะเบรกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สวิตช์ปรับตั้งค่าหน้าจอ MID นะครับ คอตัว V ก็จะเป็นสีโครเมียมเพิ่มความหรูหรามาให้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบความบันเทิงหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ เชื่อมต่อได้ทั้งแบบมีสายและไร้สายเลย ระบบปรับอากาศนะครับ ก็มาพร้อมกับระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone นะครับ ควบคุมอุณหภูมิอิสระซ้ายขวานะครับ ว่าเราจะเอา ตรงนี้ 18 นะ ตรงนี้ 25 นะ อย่างเงี้ยนะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีกรองฝุ่น High Efficiency Filter นะครับ ที่สามารถดักฝุ่นขนาดเล็กได้ถึงระดับ PM 2.5 นะครับ ตรงนี้จะเป็น Air Digital นะครับ หน้าจอ สีสวยนะครับ เห็นชัด ระบบการสตาร์ทเครื่องยนต์ก็มาพร้อมกับระบบการสตาร์ทเครื่องยนต์แบบ Push Start นะครับ ถ้ากุญแจอยู่กับตัวเราก็สามารถกดสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลยนะครับ ถ้ากุญแจไม่อยู่ด้วยก็จะเตือนปิ๊บๆอย่างนี้นะครับ เนี่ย หน้าปัดก็จะแจ้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ระบบส่งกำลังรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ พร้อมกับโหมดขับขี่แบบสปอร์ต Revtronic ทำให้เราปรับเปลี่ยนจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่นนะครับ ฉับไวมากขึ้น สามารถปรับเปลี่ยนได้เป็นโหมดเกียร์ธรรมดาเลยนะครับ ก็ เลื่อนเกียร์ลงมานะครับ แล้วก็ผลักเข้าหาตัวนะครับ บวกเพิ่มลบลดนะครับ มาพร้อมกับ ไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะครับ ตัวเกียร์ก็ออกแบบให้จับกระชับมือนะครับ ก็พี่โนบิตะก็แนะนำให้เราไปติดฟิล์มด้วยนะครับ จะได้ไม่เป็นริ้วรอยนะครับ ไฟบอกตำแหน่งเกียร์จะเป็นแบบไหนนะครับ ไฟบอกตำแหน่งเกียร์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย เวลาเราอยู่ในที่มืดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดการทำงานของเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ idling stop start นะครับ ก็เวลาเราจอดติดไฟแดงรถจะหยุดให้นะครับ แต่ถ้าเราแตะคันเร่งรถก็จะไปต่อ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ระบบควบคุมการทรงตัว ESC นะครับ เวลาฝนตกหรือถนนลื่นก็ให้เปิดไว้นะครับ ถ้า ปิดนะครับ โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุสูง เพราะว่ารถมันจะรีดกำลังออกมาได้เยอะนะครับทำให้รถสูญเสียการควบคุม แต่พี่โนบิตะก็แนะนำให้เราเปิดไว้ตลอดป้องกันอุบัติเหตุโดยไม่คาดคิด ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ ควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันนะครับ SDC นะครับ เนี่ย เวลาขึ้นเขาลงเขานะครับ หรือลงทางลาดชันก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับ ออกแบบให้ใช้งานง่ายนะครับ เนี่ย มาพร้อมกับระบบ auto brake hold นะครับ ระบบช่วยหยุดรถให้อยู่กับที่ โดยเราไม่จำเป็นต้องแตะเบรกค้างไว้นะครับ และจะปลดล็อกเบรกอัตโนมัติเมื่อเรา แตะคันเร่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ2จุดนะ ฐานเกียร์กับ ที่วางแก้วน้ำก็ตกแต่งด้วยสีโครเมียมเพิ่มความหรูหรามาให้นะครับ บริเวณคอนโซลกลางก็ออกแบบให้มีที่เท้าแขนในตัวนะครับเนี่ย แล้วก็ ใช้เป็นกล่องเก็บของได้นะครับ ใช้เก็บของจิปาถะเล็กๆน้อยๆได้นะครับ ตรงนี้ก็มาพร้อมกับกล่องเก็บของนะครับ ใช้เก็บใบแจ้งหนี้เอกสารสำคัญนะครับ มีมาให้ ถ้าเป็นรุ่นปี 2022 นะครับ จะไม่มีเครื่องเล่น DVD มาให้แล้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกล่องเก็บของด้านล่างขนาดใหญ่นะครับ ใช้เก็บคู่มือเอกสารสำคัญเกี่ยวกับตัวรถได้นะครับ วัสดุการตกแต่งแดชบอร์ดก็จะเป็นสี Champagne Gold นะครับ ตัดด้วยโครเมียม หรูหรามากขึ้น แล้วก็มาพร้อมกับกระจกมองหลังแบบปรับลดแสงสะท้อนนะครับ เป็นกระจกแบบออโต้นะครับ เมื่อเซ็นเซอร์ตัวนี้จับได้นะครับ จับแสงไฟได้ เขาก็จะ ปรับขึ้นนะครับ ให้แสงไฟหน้าไม่รบกวนสายตาผู้ขับขี่นะครับ แต่ถ้า ไฟผ่านไปแล้วกระจกก็จะปรับลงมาโดยอัตโนมัตินะครับ เปิดปิดการทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟอ่านแผนที่นะครับ2ตำแหน่งนะครับ ใช้งานง่าย แล้วก็มาพร้อมกับกล่องเก็บแว่นตาบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ dome light นะครับ กระจกมองหน้านะครับ ก <laughs> ระจกแต่งหน้า กระจกแต่งหน้าก็มีมาให้นะครับ พร้อมกับไฟ2จุดตรงนี้เลยนะครับ เบาะนั่งฝั่งผู้โดยสารนะครับ ก็สามารถปรับไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันนะครับ ปรับได้4ทิศทางนะครับ ก็ตัดมาที่ระบบความปลอดภัยกันเลยนะครับ ระบบความปลอดภัยก็ถือได้ว่าให้มาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ระบบป้องกันล้อล็อก ABS นะครับ ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะครับ ระบบเพิ่มแรงเบรก EA นะครับ ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรก POS สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติ ESS ประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยเพิ่มความปลอดภัยหม้อลมเบรกขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ระบบควบคุมการทรงตัว ESC นะครับ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัว TCS นะครับ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน SSA ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน SDC นะครับ แล้วก็ระบบป้องกันการส่ายของส่วน พ่วงท้ายนะครับ ESC นะครับ สัญญาณการขโมย Airbag 6 จุดนะครับ ม่าน 2 นะครับ ด้านข้าง 2 นะครับ คู่หน้า 2 เป็น 6 นะครับ นี่คือระบบความปลอดภัยที่ยังมีมาให้ ส่วนระบบชั้นสูงนะครับ ก็จะมีมาให้ทั้งหมด 12 ระบบนะครับ ในที่นี้จะขออธิบายกันแบบคร่าวๆเลยนะครับ ระบบความปลอดภัยชั้นสูงเนี่ยก็จะมีระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาที่บริเวณกระจกมองข้างนะครับ Blind Spot Monitoring นะครับ ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลังออกจากจุดจอดรถนะครับ Rear Traffic Alert เซนเซอร์ช่วยในการจอดรถ Parking Aid System นะครับ ระบบควบคุมไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ Automatic High Beam นะครับ ระบบไฟหน้า Follow Me Home กล้องมองภาพขณะถอยจอดนะครับ แล้วก็พวก อะไรอีกอะนะครับ พวกระบบตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเหยียบคันเร่งผิดพลาดอะไรประมาณนี้แหละครับ ก็พี่โนบิตะจะไม่เอาเยอะนะ จะเอาพอเข้าใจนะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็ ฝากสีนี้ไว้ด้วยนะครับ แฟนคลับที่เข้ามาดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่โนบิตะคุงด้วยนะครับ เพราะว่า นานๆทีแล้วก็จะเจอรถคันนี้สักทีนะอ่ะโอเค ช่วยรักษาผลงานร่วมกันนะครับ อีก 8 เดือนพี่โนบิตะไม่อยู่อุบลแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็เจอกันที่ชลบุรีแหละอ่ะโอเค ขอตัวแล้วครับ บ๊ายบาย